อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรือ อถล คือพลังของประชาชนผู้มีจิตอาสา ที่รวมตัวกันเพื่อสนับสนุนภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ และดูแลสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างเป็นระบบและยั่งยืน อถล หมายถึง ประชาชนผู้สมัครใจ เสียสละ และอุทิศตน ทำงานเพื่อบ้านของเรา เมืองของเรา และอนาคตของเรา
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางอุไรวรรณจำปาดะเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกของอบต.เชิงทะเลค่ะในการช่วยเหลืองานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยการปกป้องและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกคือการเป็นแบบอย่างในการจัดการสิ่งแวดล้อมเฝ้าระวังและรายงานสถานการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อม ให้ในท้องถิ่นสื่อสารและประชาสัมพันธ์กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม ที่ท้องถิ่นจัดขึ้นและให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน ของท้องถิ่นภาครัฐเอกชนและเครือข่ายอทล.เพื่อดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมบทบาทหน้าที่หลักของอทล. 1. เป็นแบบอย่างประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยรวมถึงการปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อม 2. เฝ้าระวังและรายงานสอดส่องดูแลและรายงานสถานการณ์เกี่ยวกับสิ่งปฏิกูลมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ 3. สื่อสารประชาสัมพันธ์สื่อสารเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมที่ส่งเสริมจิตสำนึกด้านการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยการปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อม 4. เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการจัดสิ่งแวดล้อม 5. ให้ความร่วมมือ ทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการภาคเอกชนและเครือข่ายอทล.ในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม การดำเนินงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอบต.เชิงทะเลเราจะดำเนินงานในรูปแบบของคณะกรรมการที่มีตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเข้ามาเป็นคณะกรรมการ และคณะทำงานมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งทำงานร่วมกันระหว่างคณะกรรมการอทล.เจ้าหน้าที่อบต.เชิงทะเลและเครือข่ายต่างๆในชุมชน ในแต่ละปีก็จะมีการวางแผนการดำเนินงานของอทล.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาและร่วมรับผลประโยชน์ซึ่งกิจกรรมของอทล.ในเขตพื้นที่อบต.เชิงทะเลก็จะมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเช่น การอบรมสร้างความรู้เข้าใจเกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย กิจกรรมด้านการคัดแยกขยะ การขับเคลื่อนธนาคารขยะชุมชน การเข้าร่วมอบรมจัดทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะรีไซเคิลในชุมชน กิจกรรมจิตอาสาในชุมชน และกิจกรรมร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆในชุมชน ซึ่งจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง ในการขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล ทำให้เราได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน และชุมชนก็รู้จักเราในนามอถล.มากขึ้นค่ะ จนในที่สุดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอบต.เชิงทะเล ได้รับรางวัลในการประกวดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติ 2 ปีซ้อน ในปี 2567 นางสาวนุจรีสมาน ประธานอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอบต.เชิงทะเล ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 และล่าสุดปีนี้ค่ะ นางสาวณัฐริกามนาบุตร อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอบต.เชิงทะเล ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอบต.เชิงทะเล ว่าสิ่งที่เราพยายามและร่วมสร้างร่วมขับเคลื่อนกันมาในวันนี้ ออกดอกออกผลอย่างสวยงาม อบต.เชิงทะเล ให้ร่วมขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อม และสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้ชุมชนและสิ่งแวดล้อมในชุมชนน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อถล.เชิงทะเล คือพลังของประชาชนที่เปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส เปลี่ยนของเหลือใช้ให้มีคุณค่า และเปลี่ยนการดูแลสิ่งแวดล้อมให้เป็นวิถีชีวิตของชุมชน ด้วยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย และประชาชนทุกคน เราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง สร้างชุมชนที่สะอาด สวยงามและยั่งยืน เพื่อวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ของเชิงทะเล